มาทำความรู้จักกับคำว่ากฎแรงดึงดูดกันให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ เวลาที่เรามีความคิดอะไรก็ตาม ความคิดนั้นของเรามันก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือนออกไปนะคะ แล้วแรงสั่นสะเทือนนั้นจะแผ่สัญญาณออกไป ดึงดูดสัญญาณที่เข้าคู่กันได้กับสิ่งที่แผ่ออกไปนั้นกลับเข้ามาหาเรา นี่เราเรียกว่ากฎแรงดึงดูดค่ะ ซึ่งหลักของกฎแรงดึงดูดนั้นก็มีอยู่ว่า สิ่งที่เหมือนกันนั้นจะถูกดึงดูดเข้ามาหากัน ซึ่งคุณอาจจะมองเห็นได้นะคะว่า กฎแห่งแรงดึงดูดนี้เป็นเสมือนกับเป็นผู้จัดการแห่งจักรวาลประมาณนั้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะจัดการความคิดทุกอย่างที่คุณคิดที่มันเข้ากันได้กับสิ่งที่คุณคิดนั้น ให้กลับเข้ามาเรียงรายอยู่ด้วยกันค่ะ หรือจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่คุณต้องการฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอย่างนี้นะคะ ซึ่งเรารู้ว่าคลื่นความถี่ของสถานีนั้นคือ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์ คุณจะต้องหมุนคลื่นรับวิทยุของคุณให้ไปตรงกับคลื่น FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ คุณจึงจะรับสัญญาณจากสถานีวิทยุแห่งนั้นได้อย่างชัดเจน ซึ่งนั่นก็คือคลื่นความถี่ที่สั่นสะเทือนของวิทยุนั้นจะต้องตรงกันทั้งคลื่นส่งและก็คลื่นรับค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็คือคำเปรียบเทียบง่ายๆ ที่จะทำให้คุณเข้าใจคำว่ากฎแรงดึงดูดได้ดีขึ้นค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่คุณส่งออกไปกับสิ่งที่คุณได้รับเข้ามา สิ่งที่ดึงดูดกลับมานั้นก็คือสิ่งเดียวกัน คุณคิดอย่างไร คุณก็จะได้อย่างนั้น ซึ่งสรุปให้เข้าใจง่ายๆกันอีกครั้งหนึ่งก็คือ สิ่งที่คุณส่งออกไปกับสิ่งที่คุณได้รับมันก็คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละค่ะ ทุกๆความคิดที่สั่นสะเทือน มันก็จะแผ่สัญญาณออกไป แล้วดึงดูดสัญญาณที่เข้าคู่กันได้ กลับเข้ามาหาคุณ นั่นคือกฎแรงดึงดูดค่ะ ทราบอย่างนี้แล้วนะคะ คุณอยากได้อะไร คุณอยากดึงดูดอะไร คุณก็คิดอย่างนั้นออกไป ถ้าคุณคิดเรื่องดี สิ่งที่ดึงดูดเข้ามาหาชีวิตคุณ ก็จะเป็นเรื่องดีค่ะ ก็ขอให้ทุกคนได้คิดดี และได้รับสิ่งดีๆ ดึงดูดกลับเข้ามานะคะ อ้อมตะวัน Mindset Expert สวัสดีค่ะ